มนัมนมันโอนผ้าเศร้าผมเต็กอ่าเมื่อว่าอะไรจุกกระดาเจ้าสีวลี่ก็อ่ำถุนะอยในก็ทำใครกัดขันไว้ก่อนนะเมือนอะไรก็ส่งกรูทั้งข้างสนามบินนี่ว่ะนะคนปันมาห,าหาล้อยหวานเาหนะับใจคนปันมากนะอ่าในเดิมใจรั่วทับจางกันนะรั่วทับชงพี่น้องใต้หาเจ้ากินคำกันนะเหลือนนาอะไรคนดิดต่อวัดว่าขนาดพี่น้องใต้เขากมีเขาจ้างเบอร์นันวางมันกาข้างอะไรคนกินเงินเขากึ่งดอกเก่งเขานะอ่า เพ okay, ราะใครลุงเขาก็าส่งกีต่อ,อวัดแหนก ต่อวีซ่าเนี่ยในใจในก็ตักมาคขนาตักมาลุงเอาติดตเตรียมเมอกสารปันนี้จองคิวอะไรปันนี้ได้เฮ็ดปันไรกันนะก้อยกับลุงเอาอใจหับต่อว,วัดคขนาเฮ็ดปันไรล,ลองเจ้งนั้นว่าลุงเอาหมอลองเจ้งนั้นก้อยขนาดแต่ว่าหลัวเลยป้าน,นายจ้างเขากว่าเนี่ยนายจ้างอะท่เลยฮี่ๆเนี่ยมันเรื่องมันยาวคขนาดลองเจ้งนั้นเนี่ยนะพอดีย้อนเวอร์ทโทรมาใครปรึกษาโอลุงเอาอหน่ยลุงเอาจ้างลาดคขนาดลุงเอาจ้างปันเวอร์โทรคขนาดสุมาเตือนนะลองเวอร์โทรเนี่ยว่าเพราะอุปเรื่องวัดเรื่องไหวเนี่ยมัน าวขนาอ่ามันยาวลุงครับพอมีเวลาอุบขนาอ่าจองตังจริงเลขนาดฉันเจอว่าพอมีใครกว่ามเม้ายแหน่เด็กจังลุงเอากว่าเออเนี่ยเด็กกวากุ้งเทเบจังลุงเอากวาเออในที่นีแท้อ่าเด็ก ขายหองเขาลุงเขาดีกว่าป่อยเออลุงไหนได,ได้ได้ได้ตักมาคาร์นาปันเวอร์โทรมาพร้อมกันเหลียวคะะวาร์นาไก้อยกัหลัวอะไรให้มีวัดเทงเอาคาร์นาเพรมีวัดแต้ว่ากวาดตังจังหวัดแต่ลุงเขาตาคาร์นาหลัวอะไรมีป้าสปอร์ตนั่นเฮียขนาดนอกเออพอในเชียงใหม่ได้ก็เกี่กว่าปันอะไรมีวัดกวาเขาว่านะเออมันก็ติ่มพราะมีปัญหาขนาดน,นอกอ่าลองตังเจียงไหนคาร์นะพี่น้องเตะเอออ่อาทันเทียงลองนึงเกิดแยกรวดย่างโหแนกด รถสตันติดเหนี่ยงคำของคืนผ้าองก็อ่าปันเวทโทมาทางติจดก็เร็วลุงเอาจึงตัวติจดอ,อตาเสียต,ตัวตัวคอมเมนต์นั่นอตาเสียนะยไปมีลองเลืยล้วนชื่อนะอ่าตักมาเดี๋ยวลุงเอากลับยุคลวเครื่องใส่ลวดอะไรก็ส่งถึงเงื่อนกันนะอเมริกาติกเกิดล้วนนะว่าลุงเอาเล้วนไวลุงเออมามาป้ากับองค์ใหญ่นูน่นไหนจีไหนไรกันนะ อ่าแต่ว่าเพ่าผมไม่ผิดกันในดีปายกันเด้ออย่าท้มาค่ะนั่นกัมโกเ็นรองตั้งผิดหลวงอ่ะนั่นเนาะ <c oughs> กัมเผือกขาวกัมผัวมาเออจุงมาหั่มหน่าเนี่ย <c oughs> เปิ้ลเด็กคว้านวอดมันโหวลุงอ่ะนั่นอย่าไปโท้วมากน,นะ <c oughs> ว่าพิดกันในดีปายกันเด้อเนาะต้าหน่านั่นเน่ยเออรองทันยังนะวิ่งใจเขาว่าเอาหลวงวิริยะสตียงเอาน่ะสมาธิวางหน่าเนาะโอเค